จากกันชั่วนิรันดร์ว่าที่เจ้าบ่าวโพสต์เศร้า เราแต่งงานกันแล้วนะที่รัก จากเหตุการณ์สิบล้อชนท้ายปาเจโร่จนทำให้เกิดรถหมุนไปกระแทกว่าที่เจ้าสาวจากไปต่อหน้าว่าที่เจ้าบ่าว โดยรถคันดังกล่าว มีว่าที่เจ้าบ่าวเป็นคนขับ ล่าสุดวันนี้ญาติพี่น้องของว่าที่เจ้าสาว ช่วยกันนำว่าที่เจ้าสาวออกจากศาลาวัดศรีภูกระดึงพัฒนาที่จังหวัดเลย เพื่อทำพิธีฌาปนกิจ ซึ่งคุณอุ้มว่าที่เจ้าบ่าวถือรูปแฟนสาว ตามด้วยพ่อแม่และพี่น้อง วนรอบเมรุสามรอบ และต่อมาเพจเรื่องจริงนครนายกได้เผยคลิปว่าที่เจ้าบ่าว ร้องเพลงส่งว่าที่เจ้าสาวเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นภาพที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก และต่อมาก่อนที่จะรับแหวนทอง จากว่าที่เจ้าสาวกลับคืน บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวและญาติพี่น้องและว่าที่เจ้าบ่าว ได้บอกกับว่าที่เจ้าสาวว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ รักตัวที่สุดนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ